วิญญาณของผู้ล่วงลับ ภูตที่พักพิงในป่าใหญ่ และเหล่าบรรดาเทพเจ้าในโลกใบนี้ ผู้ที่มีความสามารถในการแปลงร่างของพวกเขาเหล่านี้ได้อย่างอิสระ คนผู้นั้นจะถูกขนานนามว่าเจ้าแห่งวิญญาณ หรือชาแมนคิง สวัสดีครับ ผมนาย Lanchaster สำหรับวันนี้ก็เป็นคิวของโฮโรโฮโร่ครับ ซึ่งต้องขอบอกไว้ก่อนว่า ประวัติที่ผมได้นำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้ เป็นข้อมูลที่เกิดจากการรวบรวมจากการอ่านชาแมนคิงทั้ง 300 ตอน ซึ่งถ้ามีตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นไป รบกวนเพื่อนๆ บอกกล่าวผมในคอมเมนต์ด้วยนะครับ เอาล่ะ ไปเริ่มกันเลยดีกว่า Let's go โฮโรโฮโร่ ชาแมนแห่งเผ่าไอนุ ผู้ใช้พลังแห่งน้ำแข็ง ชายผู้มีความฝันว่าอยากจะสร้างทุ่งฟุคิสุดลูกหูลูกตา แม้ว่าตัวของเขานั้นจะใช้ชื่อว่าโฮโรโฮโร่ แต่ในความเป็นจริงแล้ว นี่เป็นแค่นามแฝงที่เขาใช้เรียกตัวเองเพียงเท่านั้น เนื่องจากเขาเป็นอีกหนึ่งคนที่อยากทิ้งตัวตนในอดีตไป โฮโรโฮโร่มีบุคลิกที่ร่าเริง รักพวกพ้อง อีกทั้งยังเป็นคนที่ชอบตบมุกเพื่อนๆอีกด้วย ด้วยคาแรคเตอร์ตัวละครแบบนี้นี่เองทำให้เขาเป็นอีกหนึ่งคนที่ดูเหมือนว่าจะเป็นตัวโจ๊กซะมากกว่า โฮโรโฮโร่เกิดในวันที่ 27 พฤศจิกายน 1985 ที่ฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่น เขามีเชื้อสายของเผ่าไอนุ ซึ่งในตอนเด็กๆพ่อของเขาได้ปลูกฝังความคิดเรื่องธรรมชาติเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเคารพทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ สิ่งของ ซึ่งเผ่าของเขายังนับถือพวกสัตว์ป่าเป็นเทพเจ้าอีกด้วย โฮโรโฮโร่ปรากฏตัวครั้งแรกในศึกรอบคัดเลือก ซึ่งเป็นคู่ต่อสู้คนแรกให้กับโย โดยนิสัยและความฝันของเขาที่แสดงออกมาในตอนนั้นทำให้เป็นที่ถูกใจของโยอย่างมาก ซึ่งต้องขอแทรกนิดนึงนะครับ โฮโรโฮโร่นี้ได้รับการทดสอบมาจากคาริม หนึ่งใน10ผู้คุมกฎประจำเผ่าปัตกลับมาที่การแข่งขันกันต่อ ซึ่งถ้าพูดถึงการแข่งขันแล้วก็ย่อมมีผู้แพ้และผู้ชนะเป็นเรื่องธรรมดา เขาได้พ่ายแพ้กับโยในรอบแรก แต่ก็เป็นความพ่ายแพ้ที่ไม่ได้น่าเกลียดหรือดูแย่แต่อย่างใด หลังจากนั้นตัวละครนี้ก็แทบไม่มีเส้นเรื่องหลักเป็นของตัวเอง เป็นได้แค่ตัวประกอบ จนกระทั่งเขาต้องไปช่วยเต่าเลนที่ประเทศจีน โฮโรโรได้โชว์ถึงความเก่งกาจของเขาขึ้นมาบ้าง แต่สุดท้ายก็เป็นกระสอบทรายให้เบญจดาราอัดไป หลังจากช่วยเต่าเลนได้สำเร็จ โฮโรโฮโรได้กลับมายังญี่ปุ่น น้องสาวของเขาได้มอบไม้สลักอิคุปะซุยที่เธอนั้นเป็นคนทำขึ้นมาให้แก่โฮโรโรซึ่งเป็นพี่ชายของตน ไม้สลักดังกล่าวนั้นถือเป็นหนึ่งในเครื่องรางที่ใช้สวดภาวนาของชาวไอนุในวันรุ่งขึ้นหลังจากที่ได้รวมตัวกับพวกโยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาก็ได้ดันไปหาเรื่องกับฮาโอจนสปิริตออฟไฟนั้นได้อัดเขาเข้าอย่างจังก็สมแล้วล่ะเพราะเป็นกระสอบทรายประจำเรื่องนี่นาก่อนที่ตัวของเขาและพรรคพวกจะขึ้นเครื่องบินไปยังอเมริกาเครื่องบินเผ่าปัดที่ถูกคาย Oversoul ออกทำให้พวกโยต้องตกลงสู่พื้น ในจุดจุดนี้เพื่อนๆจะสังเกตได้ถึงความใจร้อนและตื่นตระหนกของโฮโรโฮโร่ แต่สติของเขาก็ถูกเรียกกลับมาโดยการอัดเข้าไปหนึ่งป้าบของโย หลังจากที่พวกเขานั้นได้ลงมาสู่พื้นอย่างปลอดภัย ตีนี้ก็ได้เดินทางต่อจนมาพบกับรีเซิร์กไดเซล ที่ขอเข้าตี้อีกด้วย พวกของโยนั้นจึงได้เริ่มเดินทางกันต่อ โฮโรโฮโร่ที่ได้ซ่อมสโนว์บอร์ดของตนเองเป็นที่เรียบร้อย ก็ได้เผลอชมมอร์ฟีนว่าเป็นวิญญาณที่น่ารักทำให้โคโรโคโรน้อยใจหนีโฮโรโฮโร่ไป โฮโรโฮโร่ที่ชะล่าใจไม่มีวิญญาณประจำตัวเลยเผลอเล่นสโนว์บอร์ดจนตกเขาไป3 วันต่อมาเขาก็ลืมตาตื่นขึ้นมาณที่แห่งหนึ่ง หญิงสาวนามว่าบูเบลล็อก เธอได้ช่วยโฮโรโฮโร่เอาไว้ เธอนั้นมีหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์อุทยานแห่งชาติแห่งนี้ โฮโรโฮโร่ที่สลบอยู่ท่ามกลางทุ่งหิมะจึงเป็นที่น่าสงสัย เธอจึงได้จับกุมโฮโรโฮโร่มานอนพักฟื้นอยู่เพื่อสอบสวนต่อไป หลังจากที่โฮโรโฮโร่ได้สติเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เธอจึงได้เล่าเรื่องต่างๆให้โฮโรโฮโร่ฟัง แม้กระทั่งเรื่องหมีที่เธอเลี้ยงเอาไว้ เมื่อโฮโรโฮโร่ได้ฟังดังนั้น ก็ได้เกิดคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ เขาจึงได้ออกไปตามหาหมีตัวนั้นโดยวัตถุประสงค์บางอย่าง เดี๋ยวอะไรนะ เอ็งจะไปดื่มเหล้ากับหมีเนี่ยนะ เพื่อผูกความสัมพันธ์ แต่คุณหมีก็ไม่พอใจ ข้าน่ะไม่ชอบเหล้าญี่ปุ่น ข้าชอบดื่มวิสกี้โว้ย คุณหมีที่ไม่พอใจดังกล่าว จึงได้ตบโฮโรโฮโร่ไปอย่างจังๆ ปาบ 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 และอีกปาบหนึ่ง ก่อนที่คุณหมีนั้นจะสบายใจ เรื่องกำลังจะเข้าที่ไปในทิศทางที่ดี พวกพรานป่าที่มาจากไหนไม่รู้ ก็ได้ยิงพี่หมีนั้นตายลงไป โฮโรโฮโร่ที่ได้โกรธจัด จึงได้ใช้ Oversoul อันใหม่ จัดการพวกพรานป่าไป โฮโรโฮโร่นั้นเสียใจเป็นอย่างมาก แต่ก็ได้บูเบลปลอบใจในที่สุด ในวันต่อมาเขาก็ได้เดินทางไป regroup กับเพื่อนๆของเขาอีกครั้งหนึ่ง ทั้งตี้สามารถเดินทางมาจนถึงเผ่าปัดได้เป็นที่เรียบร้อย เมื่อถึงเผ่าปัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โฮโรโฮโร่ได้จับคู่ทีมกับเลนและช็อกโกเริฟในชื่อทีมเดนเลน แล้วก็ถึงเวลาของศึกชาแมนไฟท์ในช่วงเวลานี้เองโฮโรโฮโร่นั้นไม่ค่อยจะมีบทบาทเลย แม้จะเป็นการแข่งขันในรอบแรก เขาก็ถูกเลนและช็อกโกเลิฟแย่งซีนจนหมด ยิ่งตอนที่รู้เรื่องพลังที่แท้จริงของฮาโอแล้วด้วยแล้วก็ทำให้เขานั้นท้อแท้เป็นอย่างมาก แต่เมื่อได้รับรู้พลังของตนในตอนนั้นที่มีแค่ 2,100 ก็ทำให้โฮโลโฮโลนั้นแทบจะถอดใจจากการต่อสู้นี้ไปเลย เป็นใครก็ต้องท้อแหละครับ พลังต่างกัน 2,100 กับ 1,250,000 ความกลัวนั้นได้เริ่มเข้ามากัดกินจิตใจของเขา จนกระทั่งเหล่าลูกสมุนของ ฮาโอ ได้เริ่มออกล่าวิญญาณมาเป็นพลังให้กับ Spirit of Fire โฮโลโฮโลที่ได้เห็นเหตุการณ์ดังนั้น จึงตัดสินใจเข้าช่วยเหลือทีมไอซ์เมนแม้ว่าจะพยายามอย่างสุดกำลัง แต่ด้วยพลังที่ห่างกันเกินไประหว่างโฮโลโฮโลกับลูกน้องของฮาโอทั้งสอง ที่มีพลังอยู่ที่ 40,000 กับ 160,000 ทำให้เขานั้นต้องพลาดท่าจนเกือบจะถูกฆ่าตายในทันที พ่อของเขาอูซุยไลแคนก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาท่ามกลางการต่อสู้แบบงงๆ เขาให้เหตุผลว่า เขานั้นต้องการจะออกจากที่นี่เลยต้องการมาหาวัสดุทำแพเพื่อที่จะกลับบ้านเพียงเท่านั้น แต่บิ๊กกายก็ไม่ยอมให้เขากลับไปอย่างดีๆ เลยทำการโจมตีพ่อของโฮโลโฮโล แต่ในขณะนั้นเองเรื่องที่ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้นพ่อโฮโลโฮโลได้อัดบิ๊กกายจนสลบกลับไป ทำเอาลูกสมุนฮาโออีกคนนั้นต้องสงสัยว่าทำไมทั้งที่พลังชาแมนนั้นต่างกันขนาดนี้ แต่บิ๊กกายถึงได้แพ้ให้กับคุณพ่อรายนี้ไปได้ สาเหตุก็คงเป็นเพราะพลังวิญญาณของเขาต้องสูงอย่างมาก ทางด้านโฮโลโฮโลที่ได้เห็นพ่อของเขานั้นโชว์พลังไปก็เกิดคิดได้ทำให้ความลังเลในจิตใจของเขาในตอนนี้ถูกลบหายไปจนหมด โฮโลโฮโลได้ใช้วิญญาณประจำตัวของเหล่าไอซ์เมนประยุกต์ในการโจมตีจนสามารถชนะบ็อกเคนผู้มีพลังถึง 160,000 ไปได้ บิ๊กกายได้สติกลับคืนมาหวังจะโจมตีโฮโลโฮโลในทีเผลอ แต่ก็ได้รับความช่วยเหลือจากรีเซิร์กไดเซลจนโฮโลโฮโลนั้นสามารถผ่านเหตุการณ์ดังกล่าวมาได้ แต่ความซวยก็ยังไม่หายเมื่อโกเลมได้เกิดออกอาละวาดขึ้นมา พวกโยจึงพยายามเต็มที่เพื่อหยุดยั้งมัน แต่พลังของพวกโยในตอนนี้ไม่สามารถทำอะไรโกเลมตัวนี้ได้เลย แต่ความหวังนั้นก็ยังไม่เลือนหายไปเมื่อความช่วยเหลือจากที่คาดไม่ถึงนั้นได้ปรากฏตัวขึ้นมา ความช่วยเหลือแรกนั้นก็คือ ฮาโอ และความช่วยเหลืออย่างที่สองนั้นก็คือช็อกโกเลิฟที่ power up มาแล้ว เลนที่ได้เห็นความอ่อนแอของตนในตอนนี้ เลยขอร้องให้ช็อกโกเลิฟที่ power up มาแล้ว สอนเขากับโฮโลโฮโลในทันที วันต่อมาพวกเขาต้องเข้าแข่งขันกับทีมเมียวโอ ซึ่งเป็นหนึ่งในทีมของกันดาระ เต๋าเลนได้จัดการหนึ่งในสมาชิกของทีมอีกฝ่ายไปได้ แต่ก็ถูกเล่นงานทีเผลอจนหมดสติ ช็อกโกเลิฟที่แข็งแกร่งที่สุดในทีมในตอนนั้น จึงอาสาที่จะออกรับหน้าแทน แต่ก็ไม่ทันไร เขาก็โดนลุมจนแพ้ไป ภาระทั้งหมดของทีมเลยตกมาที่โฮโลโฮโล โฮโลโฮโลในตอนนี้ดูน่ากลัวเป็นอย่างมาก เขาได้ดึงตัวตนเก่าของเขาออกมา คนที่มีนิสัยเยือกเย็นและน่ากลัวเป็นอย่างมาก โฮโลโฮโลคนนี้สามารถจัดการสมาชิกที่เหลือของทีมเมียวโอได้อย่างง่ายดายและรวดเร็ว ด้วยเหตุนี้เองเขาจึงได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในนักรบทั้ง 5 ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ทีมกันดาระได้วางแผนที่จะมอบเหล่าสปิริตทั้ง 5 ให้กับคนทั้ง 5 เพื่อใช้หยุดยั้งความชั่วร้ายของฮาโอนั่นเอง หลังจากจบการต่อสู้ ทุกคนก็ได้ถามถึงเรื่องราวของโฮโลโฮโลในอดีต เพราะในตอนนี้มีแค่เพียงเขาคนเดียวที่ไม่เคยเล่าเรื่องราวในอดีตของตนเองให้คนอื่นได้ฟังเลย ทางด้านโฮโลโฮโลเองก็ได้ตอบปฏิเสธไปพร้อมด้วยเหตุผลที่ว่าเขายังไม่พร้อม หลังจากที่เขาได้รับบทเด่นไปในตอนนี้แล้วนั่นเอง เขาก็กลับสู่สถานะความเป็นตัวประกอบที่คอยตบมุกเพื่อนอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงเวลาดังกล่าวนี้เองโฮโลโฮโลก็ได้ถูกทีมเมียวโอฆ่าตาย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะส่งโฮโลโฮโลไปฝึกกันในนรก หลังจากฝึกกลับมาแล้ว ในช่วงนี้พลังชาแมนของโฮโลโฮโลจะอยู่ที่ 120,000 ครับ จนกระทั่งเมื่อพวกเขาสามารถผ่านไปยังรอบสุดท้ายได้ การต่อสู้จึงถูกย้ายไปที่ทวีปของมูที่จมอยู่ใต้ท้องทะเล พวกโยได้ตัดสินใจในการยอมแพ้ในการแข่งขันในทันที และต้องการที่จะฝ่าสิผู้คุมกฎแทน ส่วนสาเหตุนั้นก็เป็นเพราะว่า ในระหว่างที่ฮาโอกำลังรวมวิญญาณเข้ากับเกสสปิริต ฮาโอนั้นจะต้องใช้เวลาถึง 16 ชั่วโมง ซึ่งในช่วงเวลาดังกล่าวนั้น พวกเขาต้องรีบไปให้ทันเพื่อจัดการฮาโอในสภาพที่ยังหลับไหลอยู่ แต่การทำเช่นนั้น พวกเขาต้องผ่าน10ผู้คุมกฎที่ดูแลทั้ง 10 แผนอยู่ด้วยเช่นกัน ซึ่งโฮโรโฮโรจะได้รับบทบาทสำคัญในการต่อสู้กับคาริม ซึ่งเป็นศิษย์ผู้คุมกฎที่คอยดูแลเขาตั้งแต่รอบคัดเลือกมานั่นเอง ตอนดังกล่าวนั้นก็เป็นช่วงเวลาหลังจากฉากปลาหมอในตำนาน คาริมได้ยั่วยุโฮโลโฮโลถึงชื่อที่แท้จริงของเขา อุซุยโฮโลเคอุ นามแห่งเทพเจ้าหมาป่า ภาพจึง flashback กลับไปยังเมื่อสมัยก่อนเมื่อ 5 ปีที่แล้วณบ้านเกิดของโฮโลเคอุ หญิงสาวรุ่นราวคราวเดียวกันได้เข้ามาทักทายเขา จะเป็นอะไรไหม ถ้าฉันขอเรียกเธอว่าโฮโลโฮโล เธอมีชื่อว่าดามุโกะ เป็นสาวน้อยน่ารักที่ย้ายมาจากเมืองใหญ่ เพราะครอบครัวของเธอนั้นต้องการจะสร้างเขื่อนที่นี่ เธอจึงถูกชาวบ้านรังเกียจ ทางด้านโฮโลโฮโลเองก็มีแผลใจแบบเดียวกัน นั่นก็คือการที่เป็นเผ่าไอนูจึงถูกชาวบ้านรังเกียจด้วยเช่นกัน แผลใจดังกล่าวนี้เองทำให้ทั้งคู่นั้นสนิทกันอย่างรวดเร็ว เป็นธรรมดาของเด็กผู้ชายที่สนิทกับผู้หญิงมากๆ จะเกิดการชอบพอกัน โฮโลโฮโลนั้นได้หลงรักดามุโกะเข้าไปแล้ว แต่เรื่องนั้นก็อยู่ในสายตาของคนในเผ่าด้วยเช่นกัน โฮโลโฮโลถูกห้ามปรามและให้เลิกติดต่อกับดามุโกะในทันที โฮโลโฮโลจึงได้เริ่มออกห่างดามุโกะนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ครึ่งปีต่อมา ความสัมพันธ์ของทั้งสองนั้นค่อยๆเริ่มแย่ลงไปเรื่อยๆ ดามุโกะเองก็ยังไม่ยอมแพ้ เธอจึงได้ตามตื้อโฮโลโฮโลไปยังบนภูเขา จนกระทั่งเธอประสบอุบัติเหตุตายไปในที่สุด ไม่มีใครพบศพเธอ เวลานั้นได้ผ่านไปนาน นานจนกระทั่งหิมะนั้นละลาย มีคนพบร่างของเธอนั้นนอนตายอยู่บนภูเขาด้วยความรู้สึกผิดที่เป็นคนที่ทำให้คนที่รักนั้นต้องตาย โฮโลเคอุจึงได้ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนชื่อของตนนั้นกลายเป็นโฮโลโลตามที่หญิงสาวที่ตนเองนั้นได้หลงรักเคยตั้งให้ พร้อมได้ปลีกตัวออกมาฝึกฝนเป็นชาแมน เพื่อที่สักวันหนึ่ง เขาจะได้ติดต่อเธอผู้นั้นได้อีกครั้ง ภาพจึงตัดกลับมายังปัจจุบัน ความรู้สึกทั้งหมดนี้เองของโฮโลโฮโลทำให้โคโลโคโลที่เป็นวิญญาณประจำตัวของเขานั้น ได้กลายร่างที่แท้จริงออกมา เธอคือดามุโกะนั่นเอง เธอนั้นได้บอกกับโฮโลโฮโลว่า หลังจากตอนที่เธอได้ตายไป เธอนั้นก็ได้กลายเป็นวิญญาณธรรมชาติโคโลปุคุรุ เธอจึงไม่สามารถกลับร่างที่แท้จริงของตนเองได้ นอกจากว่าโฮโลโฮโลนั้นจะยอมเปิดใจ เธอจึงสามารถกลับร่างได้ครั้งหนึ่ง แล้วโฮโลโฮโลจึงสามารถจัดการคาริมลงไปจนได้ พวกเขานั้นได้เดินทางต่อจนกระทั่ง มาถึงแผนสุดท้าย แต่ก็ไม่ทันเสร็จแล้วฮาโอในตอนนี้ได้รวมร่างกับเกสปิริตกลายเป็นชาแมนคิงอย่างสมบูรณ์แบบ ฮาโอได้ปรากฏตัวขึ้นมาพร้อมกับสบสายตาใส่โฮโลโฮโล ทันทีที่สบสายตานั้นโฮโลโฮโลก็ได้ตายไปในทันที เมื่อกลายร่างเป็นวิญญาณเป็นที่เรียบร้อย โฮโลโฮโลได้เดินทางไปรับ Spirit of Rain จากหนึ่งในทีมของกันดาระเพื่อใช้ต่อสู้กับฮาโอ ถึงแม้ว่าจะมีพลังที่ยิ่งใหญ่ แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรเกสปิริตได้เลย จนกระทั่งพวกเขาได้โน้มน้าวความคิดของฮาโอ จนในที่สุดฮาโอก็เลิกล้มความคิดที่จะทำลายล้างมวลมนุษย์จนได้ หลังจากจบศึกชาแมนไฟไปได้ 7 ปี โฮโลเคอุก็ได้เรียนจบทางด้านการเกษตร เขาได้ลงมือทำตามความฝันด้วยพลังของตนเอง เพื่อให้กลายเป็นของดูต่างหน้าของดามุโกะจัง และนั่นแหละครับ ก็คือประวัติทั้งหมดของโฮโลโฮโล หรืออูซุยโฮโลเคอุที่ผมได้นำมาฝากกันในวันนี้ ถ้ามีข้อมูลตรงไหนที่ตกหล่นหรือผิดพลาดไป ผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงจะจบลงแต่เพียงเท่านี้ เราพบกันใหม่ในตอนหน้า สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ